สวัสดีค่ะน้ำหวานนะคะ วันนี้อยู่กับช่อง โฮมสมาร์ท ดอท มี ค่ะ รู้ไหมคะว่าหลังคาคอนกรีตทำมาจากอะไร มีส่วนผสมของอะไรบ้าง แล้วเหมาะกับบ้านแบบไหน เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ สำหรับแผ่นคอนกรีต CT ตราเพชรนะคะ จะนิยมใช้กันมากในโครงการหมู่บ้านค่ะ แล้วก็จะเป็นบ้านตามต่างจังหวัดนะคะสำหรับส่วนผสมของหลังคาคอนกรีตนะคะ ก็จะผสมไปด้วยปูนซีเมนต์ หินน้ำทรายค่ะนำมาผสมกัน แล้วก็นำไปขึ้นรูปเป็นแผ่นรอนแล้วก็แผ่นเรียบค่ะ มีความแข็งแรงแล้วก็ทนทานสูง มั่นใจได้ว่าน้ำฝนไม่รั่วซึมแน่นอนค่ะ สำหรับใครนะคะที่สนใจกระเบื้องคอนกรีตนะคะ รุ่น CT ของตราเพชรค่ะ สามารถกดติดตามได้ที่เพจ โฮมสมาร์ท ดอท มี ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ
โฮมสมาร์ท ดอท มี แหล่งรวมวัสดุก่อสร้าง หนึ่งเดียวในไทย